เออเออ เออ เป็นไรกดอะไรกดอะไร สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับวันนี้เราก็จะพา จันเจ้ามาเล่นลูกบอลนะครับ พ่อเลินกับพี่ดาวไปงานสองสามวันนะครับจันเจ้าไม่ได้ออกเดินเล่นเราก็จะให้น้องออกกำลังกายโดยการเล่นลูกบอลนะครับแม่แม่ เอฟ ซี เล่นไหมเจ้าเล่นไหม จ้าก่อนเร็วจ้า จ้าก่อนเร็วจ้าเร็วจะเล่นลูกบอลจ้าเร็ว จ้าจ้าดีๆเร็ว จ้าเร็วเอาเครียดละบานี่เครียดละบานี่เครียดละอื้อฮือลูกบอลเอาจ้า ย่อเร็วย่อ จ้าก่อนเร็วจ้าเร็ว เอาเครียดละบานี่จ้าเร็วย่อย่อลงเร็วจ้า จ้าเร็วจ้าเร็วจ้าเออเออโอ้ยกว่าจะจ้าได้อะ เอาพี่ปื้มให้เล่นเอาอุ้ย อุ้ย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 มาแล้วครับได้เวลาเล่นลูกบอลแล้วนะออกกำลังกายนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ เสริมสร้างกล้ามเนื้อ <laughs> เด็กสาวน้อยวัยห้าเดือนครับโอ้โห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 ท่าอะไรเนี่ย โอ้โห ขาหลังก็มีนะคะ โชโชโอ้ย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  โอ้ยพี่หลงพี่หลงพี่หลงเอออยู่น้องเจ้าเตะบอลนะพี่หลงเลย โอ้ยโอ้ย บอลยูแกบอลยูแก ไม่มีครับ โอ้โหอย่าบ้ามืนมืนหัวซักหัวซัก หัวซักหัวซักโอ้ โหไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอ้ไปแล้วจ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ยทำไรเนี่ย จ้าทำไร โอ้เล่นบอลเล่นบอลเออ โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเบิ่งหางเพิ่นหางเพิ่นดิเบิ่งหางเพิ่นดิเออ โอ้ ให้เราเอาบอลออกจากมุมเองสิ โอ้โหเอาขาเขี่ยวนะครับเอาขาเขี่ยได้ไหมโอ้โหได้แล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยบอลส้นเสาเว้ย บอลส้นเสา อุ้ยตีโอ้ยิงแรงมากโอ้โหยิงแรงมาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเบรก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 โอ้ โหเบรกเกือบอยู่โอ้ยเนาะ โอ้ยโอ้โหมีเสียงมีเสียงอื้ออื้อ อื้อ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  เบรกเออเออ เออ เป็นไรกดอะไรกดอะไร กดอะไรอือนิ่งครับนิ่งครับมีเสียงครับมีเสียงอืออู้ อู้หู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 แรงเยอะขึ้นทุกวันนะครับน้องจันเจ้านะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยกดไลค์กดไลค์โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงบอลออกไม่ได้โอ้ยได้แล้วโอ้ยโอ้ย เก่งมากนะครับเก่งมากนะครับ อืมอืม อืม ไปแล้วไปพี่ปื้มมาบอลให้ โอ้ยมันเขี้ยวมันเขี้ยว เป็นเจ้ามันเขี้ยวบอลค่ะเออหัวซักหัวซักโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยเนาะ เฮ้ยมีเสียงค่ะมีเสียงค่ะ เฮ้ย โอ้โหโอ้โห เตะมาเบรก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 โอ้ย พี่ปื้มเตะออกให้อย่าไปเตะไกลหัวหรอกไม่เจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ย โอ้ยเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเคี่ยวบอลอยากทับให้แตกเลยจันเจ้าว่านะครับเฮ้ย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  โอ้โหโอ้ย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  ดูครับดูครับโอ้โหเฮ้ยงัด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 เตะบอลเตะบอลเตะบอลโอ้โอ้เอาขาหลังค่ะขาหลังค่ะขาหลังเตะแรงมากนะครับน้องจันเจ้าครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขาหลังเตะแรงมากเอาโอ้โหเตะโอ้ เออมึนนี่ดีครับโอ้ยแข็งแรงมากนะครับช้างน้อยไว้ห้าเดือนโอ้โอ้ลมลมลมโอ้ โอ้ยนะครับ เอ้ยเตะเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยเล่นแรงมากนะ เขาเรียกไม่เล่นแรงดิอ่าร่างกายเขาก็ใหญ่ขึ้นทุกวันแข็งแรงขึ้นทุกวันนะผม ฮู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  ฮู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 โอ้ยขาหลังขาหลัง วนมาแล้วครับวนมาแล้วก็จะทำอะไรครับดูครับใจอย่าวิ่งมาเร็วๆนะมันเจ็บนะ เช้าโอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ยกกบอลละกกบอลกกบอลเสียงเสียงเสียงบอลแล้วโอ้หัวตักหัวตักโอ้โอ้หัวตัก โอ้ยเนาะ โอ้ยนะครับ เฮ้ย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 เอาพี่ปื้มเตะบอลให้เอาเอา โอ้โหเตะเตะ เตะค่ะเตะค่ะ เตะเออลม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  ล้มล้มล้มเอ้ยเอ้ย เอ้ยเครียดเครียดเครียด โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วครับไปไหนแล้วค่ะ ไปไหนแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เอาเอาเอา ลูกบอลลงสาแล้วบัดนี้โอ้ยสาก็มีน้ำอีกน้ำฝนตกนะครับแม่แม่สีน้ำฝนตกโอ้ ไปแล้ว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 จ้านะครับ อย่าไปเล่นนะมันแฉะไม่เอาเออไปเล่นบอลนู่น ต้องถือจมก่อนในคนยังสีบ่เล่นนะครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เอาเอาเอาออกว่าไรเศร้าเล่นเลยอย่าไปเล่นนะ เจ้าเออ พุ่นเล่นบอลพุ่น เอ้ย เอ้ยโอ้หัวเลยสีสักโอ้ หัวเลยสีสักโอ้ ไปไปไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่าเออไปเอาไปเล่นฝั่งนู้นฝั่งนี้แฉะอือฮือฮือ ฮือฮือเบรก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 แน่นอนโอ้โอ้ โอ้ยเนาะ เบรกเบรกโอ้โหโห อือเอ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเบรกหน่อยเบรกหน่อย โอ้โหดูเนาะโอ้ โอ้ยเนาะโอ้หัวซักหัวซักหัวขวบ หัวซักหัวขวบหัวซักหัวขวบโอ้ย โอ้โหเนาะ เอาแล้วถ้าเบิ้งวันนี้เฮ็ดนี่ยังอยู่วันนี้เจ้ายายานะเดินช้าๆห้ามวิ่งไปชนนะ เออหึ
บอลบ่เล่นน้ำติเจ้า
เออเฮ้ยเจ้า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 โอ้ยเนาะเฮ้ยเฮ้ยดูนะครับ มีเสียงมีเสียง
ถอยหลังไปอีก
เฮ้ยนี่ถอยหลังเก่งตัว เฮ้ย ลูกฟุตบอล อ่าจอลูกฟุตบอลออกจากมุมได้ไหมนะครับเอาแล้วบัดนี้เบิ้งเด้อบัดนี้
ลูกฟุตบอลบ่มานำติ
ว่าเล่นแล้วแต่เบิ้งวิธีแก้ปัญหาเด้อบัดนี้อย่าเลียนส้นนะเดินช้าๆเดินช้า
เบิ่งหางเบิ่งหาง
ๆเฮ้ยเฮ้ย
เบิ่งหาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครียดเครียดเครียดเอาพี่ปื้มมาออกให้เร็วๆมาพี่ปื้มจะออกให้เร็ว ห่วยห่วยห่วย
ฟุตบอลมามานำเนาะ
เอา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  ไม่เล่นยาหรอบัดนี้ เครียดเอาพี่ปื้มมาออกให้อ่ะอ่ะ ไปไปไป
เออ
เออเออเล่นแล้วโอ้ยบอลมันเข่าตะแกนี่เนาะ ฮือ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  มันเคี่ยวฟุตบอลนะมันเคี่ยวลูกฟุตบอลนะครับ อืมเอาเอาเอาแวะมาเล่นโอ้แวะมาเล่นยาอีกโอ้โหโห ฮือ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  กินหญ้าก่อนโอ้แบบนี้ เอาบอลออกไว้ก่อนเนี่ย โอ้โหได้ละชิวๆโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหไปแล้วไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันบ่เล่นน้ำลูกฟุตบอลน่ะนะ
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยนั่งทับแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เออมันบ่ไปนอนทับมันไว้
เฮ้ยเฮ้ยไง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  เออ
บ่เจ็บในบ่เจ้า
เฮ้ยดูท่านั่งครับดูท่านั่งเออ เฮ้ยดูท่านั่งเขาโอ้โหโอ้โหเบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้มีสุธาหลด โอ้โห ฮีฮี ฮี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 
เกินอีหลีได้ละเนาะ อืม
เกิดมาเป็นคนขี้ดื้อนะครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับให้เล่นวันละเท่านี้พอนะครับโอ้โห สวัสดีครับผม